สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ สรุปข่าวสโมสร Manchester United นะครับ ก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในช่วงเวลาเช้าๆกันเลยนะครับ แมนยูจะซื้อใครไหม นี่แหละครับคือคำถามนะครับ เราได้ทราบถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับผู้บริหารละนะครับว่า Manchester United นะครับจะมีอนาคตที่สดใสแน่ เพราะใช้คนเก่งมาทำงานนะครับ ผมจะพูดถึงคนเก่งนะ เขาเนี่ยนะครับทำงานจริงๆนะฝรั่งเนี่ยนะครับ ไม่ต้องมาต่อรองอะไร เขาถึงเวลางานปุ๊บเขาลุยเลยนะครับ นี่คือความเป็นมืออาชีพนะครับ เรื่องราวของดิวเรื่องราวของภายในสโมสรเองนะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะกลุ่มดาวรุ่งนะครับ ท่านจะสังเกตว่านักเตะดาวรุ่งนะครับ ถ้าไม่เก่งจริงจะถูกขายออกไปเลยนะครับ วันนี้นะครับเรื่องราวของ Manchester United เนี่ยนะครับ ก็ลองฟังรายละเอียดดู แล้วพยายามจับ main idea ให้ได้นะครับ คือวันนี้นะ ถ้าจะเสริมทัพชองแคตาริโบเนี่ย วันนี้วันที่ 22 นะครับ 22 มกราคมแล้ว เหลือเวลาอีกประมาณ 9 วัน คือมันทำธุรกิจได้เร็วแหละ แต่แมนยูเนี่ยนะครับ มีกฎ financial อยู่นะครับ มันก็คุมแมนยูไว้ไง นีสเนี่ยนะครับ เจ้าของอินีออสนะครับ ถึงเป็นของเซอร์จิมนะ แต่เขาต้องรอพรีเมียร์ลีกยืนยันน่ะ มันซื้อไม่ได้ หรือซื้อได้ก็ไม่รู้เลย เดี๋ยวขออนุญาตเข้ารายการก่อนนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าว สรุปข่าวสโมสร Manchester United กันในช่วงเช้าวันนี้กันนะครับ ข่าวที่1นะครับ วันนี้ผมเริ่มต้นที่เรื่องราวของชองแคตาริโบนะครับ วันนี้นะครับ หัวหน้าของสโมสรนีสครับ ท่านลองฟังผู้อำนวยการกีฬาของนีสพูดนะ เฟอรองโกโซฟีนะครับเฟอรองโกโซฟีนะครับ คือผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรนีสยืนยันแล้วนะครับ สโมสรนีสไม่ต้องการที่จะปล่อยชองแคตาริโบออกไป เขาจะให้ชองแคตาริโบนะครับอยู่สโมสรต่อไปจนจบฤดูกาลนี้นะครับ ถึงแม้ว่าเซอร์จิมเรดคลิฟนะครับกำลังรอพรีเมียร์ลีกในการแต่งตั้งนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การเซ็นสัญญากับชองแคตาริโบเซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งนะครับ ก็น่าจะเกิดขึ้นในช่วงของซัมเมอร์นี้มากกว่า ทีนี้นะครับผลงานของเอริก เทนแฮกเขาบอกมาแล้วว่าเขาต้องการเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ นะครับประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่าเทนแฮกใช้เงินไปโอ้โห200 ล้านปอนด์ประมาณ200 ล้านปอนด์ แน่นอนครับมันไม่ประสบความสำเร็จเลย นั่นก็คือการที่ไม่มีผอ.กีฬาที่เก่ง แต่วันนี้นีสยืนยัน ชองแคตาริโบจะต้องอยู่กับนีสต่อไป นั่นก็หมายความว่า Manchester United ในตลาดเดือนมกราคมก็จะไม่ได้ชองแคตาริโบเกือบจะแน่นอนละ ถ้าผู้อำนวยการกีฬาออกมายืนยันอย่างนี้นะครับทีนี้ภายใน Manchester United เนี่ยนะครับต้องยอมรับว่าเซอร์จิม เรดคลิฟนะครับ เขา ไม่ได้รู้จักกับทุกคนนะ เขาเป็นประธาน เขาไม่ต้องรู้จักกับทุกคนในสโมสรหรอก ดังนั้นนะครับตามรายงานจากฟุตบอลฟานส์นะครับเขาบอกว่า จริงๆอ่ะนะครับ ที่นีสเนี่ยนะครับผอ.กีฬาเขาก็บอกไปแล้วว่า ผู้เล่นสำคัญต้องอยู่กับเราต่อนะครับแล้วก็อย่างเคฟเฟนตูรามก็เหมือนกัน ทีเนี้ยถามว่าการย้ายทีมจะเกิดขึ้นตอนไหนได้ คำตอบก็คือมันจะต้องเกิดขึ้นในซัมเมอร์นี่แหละ และอย่างหนึ่งนะครับในดีลของชองแคตาริโบเนี่ย นีสได้รับข้อเสนอจากบาเยิร์นมิวนิกด้วย นะครับได้ข้อเสนอจากบาเยิร์นมิวนิกด้วยสัญญาของตาริโบถึงปี 2027 ตามที่เราทราบกัน ค่าฉีกสัญญาเนี่ยประมาณ60ล้านยูโรหรือมัน52ล้านปอนด์นะครับนั่นก็หมายความว่า มันก็คงจะต้องเวียนไปช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็ว่ากันไปเนาะตามสูตรนี้นะครับมันก็ต้องเป็นไปตามซัมเมอร์แล้วล่ะนะครับก็แจ้งเรื่องราวของตาริโบแบบละเอียดนะครับให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวละนะครับเป็นเรื่องราวของอองโตนี่มาเซียลนะครับสรุปแล้วผ่าไหมผ่านะครับ อองโตนี่มาเซียลนะครับได้แจ้งสโมสร Manchester United นะครับกับการผ่าสะโพกนะครับผม ได้เล่าเรื่องราวแบบของมาเซียลแบบละเอียดก่อนหน้านี้นะครับซึ่งวันนี้นะครับสโมสร Manchester United ก็ได้รับแจ้งนะครับว่า มาเซียลเนี่ยนะครับกำลังพิจารณาผ่าสะโพก แต่อย่างไรก็ตามนะครับ Manchester United ยังคงตั้งธงในการขายมาเซียลออกไปนะ บอกไว้ก่อนผ่าก็จะขายเหมือนกันนะครับแต่ผมว่าทำไม่ได้หรอก เพราะว่ามันก็เป็นแผนมาเซียลนั่นแหละนะครับคือตลาดนักเตะหมดปุ๊บมันต้องตรวจร่างกายไง นักเตะบาดเจ็บผ่าตัดอยู่มันจะไปตรวจร่างกายยังไงนะครับนี่ก็คือแผนหนึ่งนะครับที่จะออกจาก Manchester United แบบ ฟรีเย่นนะครับทีนี้มาเซียลเองนะครับกับเอริก เทนแฮกเนี่ยนะครับมีปากเสียงกันในช่วงของเกมจริงและสนามซ้อมตามที่เราทราบกันนะครับจริงๆแล้วปัญหาที่ถูกแก้ไขนี้นะมันไม่ได้แก้ไขหรอกคือเขาทะเลาะกันนะครับทีนี้รายงานจาก ESPN เนี่ยนะครับที่ผมกำลังจะอ่านเนี่ยผมจะบอกว่า ก็อาการบาดเจ็บเนี่ยนะครับการผ่าตัดนะครับก็จะทำให้เขาเนี่ยต้องพักยาวนะครับแล้วก็เชื่อกันว่านะครับซัมเมอร์นี้นะครับก็คงคือเอาตรงเลยมาเซียลเล่นเกมสุดท้ายให้กับ Manchester United ไปแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะว่าเล่นเกมสุดท้ายไปแล้วนะครับ ก็เอเย่นก็กล่าวเสริมนะว่า จริงๆแล้วนะครับฤดูกาลนี้เขาทำได้2ประตู2แอสซิสต์จาก19เกมหลังสุด2ประตู2แอสซิสต์จาก19เกมหลังสุดนะครับก็ไม่รู้สิมันจะเล่นกี่เกมก็ตามนับแค่19เกมทำได้2ประตู2แอสซิสต์นะครับก็ถือว่าสถิติไม่เป็นที่น่าพอใจนะครับแล้วก็เอเย่นก็บอกนะครับว่า แน่นอนเขาก็จะออกจาก Manchester United นะครับจบฤดูกาลนี้นะครับคือมาเซียลลงสนามให้กับแมนยูเนี่ย317นัด ยิงไป90ประตู55แอสซิสต์แต่ในยุคของเอริก เทนฮาก2ประตู2แอสซิสต์นะครับก็ถือว่ามันไปต่อด้วยกันไม่ได้ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคาเซมิโร่นะครับก็ไม่รู้สิว่าคาเซมิโร่เนี่ยจะออกแบบไหนนะครับแต่วันนี้นะครับ สโมสร Manchester United นะครับได้ตั้งค่าตัวคาเซมิโร่ไว้ในซัมเมอร์นี้นะ20ล้านปอนด์นะครับในสื่อต่างประเทศรายงานว่าสโมสร Manchester United นะครับได้เตรียม ขายคาเซมิโร่ออกไปในราคาเพียง20ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับในซัมเมอร์นะคือท่านต้องแยกให้ออกว่าเดือนมกราคมเนี่ย Manchester United เนี่ยนะครับตอนนี้เหลือเวลาอีก9วัน ซึ่งซาอุดิโปรลีกยังไม่ซื้อเลย คือเขาจะซื้อประมาณ70ล้านปอนด์อ่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้นะครับคาเซมิโร่วัย31ปีนะครับค่าเหนื่อย 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ Manchester United นะครับได้ตั้งราคาขายเขาไว้ที่20ล้านปอนด์นะครับจริงๆแล้วนะครับคาเซมิโร่เนี่ยนะครับสัญญาเนี่ยจะหมดในปีถ้าผมจำไม่ผิดนะ ในสื่อเขาเขียนไว้ว่า 2025 คือหมดหลังวารานอะวารานหมดซัมเมอร์นี้นะ แต่คาเซมิโร่หมดซัมเมอร์หน้าที่มันมีบวก1ปีทั้งคู่อ่ะ แมนยูไม่เปิด ทั้งคู่เลยนะครับและในรายงานจาก Daily Star นะ เซอร์จิมเรดคลิฟเนี่ยเขาโฟกัสที่ดีลของคาเซมิโร่โดยเฉพาะ เขาบอกแล้วว่าเป็นดีลที่ไม่คุ้มค่า ขายได้เท่าไหร่ให้ขายเพื่อเคลียร์ค่าเหนื่อยที่สูง คือแมนยูต้องจ่ายค่าเหนื่อยคาเซมิโร่ 350,000 ปอนด์ไปถึงฤดูกาล 2025 ท่านเข้าใจใช่ไหมซึ่งเป็นเงินจำนวนที่ไม่น้อยเลยนะครับนั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดเคลียร์ค่าเหนื่อยวารานกับคาเซมิโร่ 350,000 กับ 340,000 ได้นะผมไม่รู้ว่าใครได้รับมากกว่าหรอกแต่ว่าในข่าวเขาเขียนไว้ว่า2คนนี้ได้เท่านี้ ก็จะทำให้ระบบหมุนเวียนทางการเงินของแมนยูดีขึ้น และก็เสี่ยงต่อการหลุดกฎ Financial Fair Play นะครับสรุปนะ แมนยูจะขายคาเซมิโร่ในราคาแค่20ล้านปอนด์ คือซื้อมาก็70นะ แต่20ล้านปอนด์นี้ขายซัมเมอร์นะครับก็รอดูกันคือการขายอย่างเงี้ยขายเพื่อเคลียร์นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอามัดเดียโรกันนะครับก็สถานการณ์การยืมตัวยังครุกรุ่นอยู่ต้องบอกไว้ก่อนว่าครุกรุ่นนะครับ MANCHESTER UNITED ยังไม่สามารถดึงใครเข้ามาในตลาดเดือนมกราคมนี้ได้เลย และแมนยูก็ติดกฎ Financial เพราะขายไม่ได้ ประเด็นคือ MANCHESTER UNITED นะครับอาจจะต้องทำใจนะเพราะว่าอามัดเองนะครับเอริก เทนแฮกก็ไม่การันตี การเล่นทีมชุดใหญ่แมนยู คือท่านฟังปุ๊บเนี่ยท่านเป็นอามัดท่านจะคิดยังไงอะ คือในข่าวเนี่ยเขาเขียนเลยครับว่า เอริก เทนแฮกไม่ได้การันตีนะครับอามัดเดียโรในการเล่นตัวจริงนั่นก็หมายความว่าอามัด มีวันท้ายๆเดือนมกราคมคือการปล่อยตัวยืมตัว อามัดต้องปล่อยให้ยืมตัวแน่นอนครับอามัดเดียโรนะครับเล่นให้กับซันเดอร์แลนด์ดีที่สุดนะครับ44เกม42เกมประมาณนะครับและที่สำคัญคือยิงไป14ประตู3แอสซิสต์นะครับในสื่อต่างประเทศเขาเลยบอกว่าเอริก เทนแฮกเนี่ยนะครับก็ไม่การันตีว่าตัวของอามัดจะกลายเป็นผู้เล่นหลักของแมนยูได้ คือผู้จัดการทีมไม่ได้เชื่อใจเลยเอาตรงๆนะครับคือจริงๆแล้วมันเป็นบทบาทสำคัญนะนักเตะอายุ21ปีเหมือนกันนะโชพวกนี้ ถ้าฝีมือถึงจริงเล่นได้นะแต่อามัดไม่การันตี นั่นก็หมายความว่าเส้นทางของอามัดนะครับถ้าเกิดไปฟังจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับที่เขาบอกนะครับว่า เอริก เทนแฮกจะมีส่วนตัดสินใจในการใช้อามัดทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลนี้แต่ให้สังเกตตลาดช่วงท้ายเดือนมกราคมนี้อามัดอาจจะถูกปล่อยให้ยืมตัวออกไปเหมือนเดิมนะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอริกชูโปโมติงกันนะครับก็ตอนนี้นะครับ MANCHESTER UNITED ได้เปิดการเจรจากับบาเยิร์นมิวนิกแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ MANCHESTER UNITED นะครับได้เปิดการเจรจากับบาเยิร์นมิวนิกนะครับเพื่อเซ็นสัญญากับเอริกชูโปโมติงนะครับในสื่อต่างประเทศรายงานว่า MANCHESTER UNITED นะครับได้ติดต่อบาเยิร์นมิวนิกนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ MANCHESTER UNITED เนี่ยนะครับจะยืมแค่6เดือนนะครับแล้วก็ แหล่งข่าวจากเกาโชเมคาโต้ก็บอกว่า ดูเหมือนว่าเอริก เทนแฮกเองนะครับก็ต้องการทดลองชูโปโมติงเป็นเวลา6เดือนนะครับข่าวดีก็คือเปิดการเจรจาแล้วนะครับทีนี้นักข่าวชาวฝรั่งเศสนะครับที่ทำข่าวนี้นะครับเขาก็บอกว่าสถานการณ์ของชูโปโมติงนะครับมันเกี่ยวกับกฎ Financial Fair Play ของแมนยูนั่นแหละก็คือยืมตัวได้แต่ซื้อไม่ได้ และที่สำคัญก็คือ2สโมสรต้องคุยชัดเจนว่าชูโปโมติงมีบทบาทอย่างไร เพราะว่าตัวของเขานะครับได้ทำไปแค่3ประตูนะครับคือเมื่อก่อนเนี้ยนะครับไม่มีเคนเนี่ยเล่นดีนะ10ประตูจาก19นัดแต่พอมีแฮร์รี่เคนเนี่ยตอนนี้ เขาก็ไม่ค่อยได้ลงสนามนะครับก็ MANCHESTER UNITED เปิดการเจรจากับเอริกชูโปโมติงแล้วนะครับก็น่าจะยืมตัวได้รอดูกันนะครับ เรามาต่อที่เรื่องราวของสกอตแม็กโทมิเน่นะครับก็มีเรื่องที่ดูไบคลาสเดเซิร์ตคลาสสิกนะครับคือที่ดูไบเนี่ยเขาเนรมิตสนามทะเลทรายนะครับให้กลายเป็นสนามกอล์ฟ และนี้นะครับแม็กโทมิเน่เนี่ยไปดูไบมาแล้วก็พาแฟนไปสนามกอล์ฟ แล้วเรื่องราวมันก็คืออยู่ๆเนี่ยนะครับลูกกอล์ฟก็กระเด็นลงมาโดนหลังภรรยาของเขานะครับแล้วก็ เขาก็เหมือนกับยังไงกล่าวว่ามันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อนะครับเนี่ยครับดีแล้วไม่ตกใส่หัวนะคือไม่รู้เหมือนกันว่าลูกกอล์ฟมันมาจากไหนนะครับก็คือจริงๆแล้วนะครับแม็กโทมิเน่เนี่ยนะครับก็ไปในงานตีกอล์ฟนั่นแหละซึ่งจัดเป็นครั้งที่4แล้วนะจัดตีกอล์ฟในทะเลทรายนะครับก็คือเขาเนรมิตใหม่หมดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่าไงเป็นอีกหนึ่งสีสันอะไรประมาณนี้นะก็เอามาคั่นรายการไว้ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของ เอเบเรซีเอเซ่นะครับ ผม โอริเซ่กับเอลเซ่เนี่ยนะครับไมเคิลโอริเซ่กับเอเบเรซีเอลเซ่ต่างกันนะคนละคนกัน คือผมจะบอกว่า เอเบเรซีโอริเซ่เนี่ยนะโอริซี่เนี่ยนะครับโอริเซ่เอลเซ่เนี่ยเรียกว่าเอลเซ่นะ เขาเนี่ยเป็นกองกลางตัวรุกเล่นปีกซ้ายที่เก่งมากของคริสตัลพาเลซอายุ 25 ปี นะครับส่วนไมเคิลโอลิเซ่เนี่ยเล่นกองหน้าแล้วก็พังฝั่งขวาแต่เอเบซี่เอลเซ่เนี่ยเล่นฝั่งซ้ายนะครับ วันนี้ สโมสร Manchester United นะครับมีข่าวว่าไปดูฟอร์มนะครับ ของนักเตะรายนี้นะครับไม่ใช่ไมเคิลโอลิเซ่นะเป็นเอลเซ่ ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่าดีลนี้นะครับไม่ใช่ง่ายแน่เพราะแมนยูติดกฎ Financial ค่าฉีกสัญญาของเขาเนี่ย90 ล้านยูโรนะครับหรือประมาณ 77.3 ล้านปอนด์ถือว่าเป็นนักเตะที่แตะต้องไม่ได้ของสโมสรคริสตัลพาเลซนะครับเอลเซ่นะ ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่าเอลเซ่ playmaker วัย 25 ปีเนี่ยนะครับ เขาเนี่ยอยากไปอยู่กับ Manchester United นะ แต่คริสตัลพาเลซมองว่า เขาจะต้องจ่ายหนัก และมันก็มีการตกลงกันว่าถ้าจะไปตอนนี้ก็คือต้องฉีกสัญญาอย่างเดียวก็คือประมาณ 77.3 ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นค่าตัวที่แพงมากเกือบ 90 ล้านยูโรถ้า Manchester United จะจ่ายเงินจำนวนขนาดนี้เขาจะติดกฎ Financial Fair Play ทันทีฉะนั้นดีลของเอลเซ่ มันเกิดไม่ได้นะครับก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโจชัวเซ็กซี่นะครับถามว่าแมนยูติดต่อจริงไหมติดต่อโบโลญญาจริงไหมจริงนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกำหนดเป้าหมายที่แท้จริงในซัมเมอร์นะครับก็คือ โจชัวเซ็กซี่นะครับในสื่อต่างประเทศรายงานว่าโจชัวเซ็กซี่นะครับติดต่อกับโบโลญญาในการย้ายทีมแล้วแต่อย่างไรก็ตามนะครับสโมสรโบโลญญาเนี่ยนะครับไม่อยากจะปล่อย นักเตะรายนี้ออกไป เพราะว่าโจชัวเซ็กซี่นะครับเป็นเขาเรียกกันว่ารุสฟานิสเตอรอยคนใหม่ผมจะพูดเสมอเลยนะเพราะว่าเป็นดาวเตะทีมชาติฮอลแลนด์รุ่น U21 ปี จริงๆแล้วครับโจชัวเซ็กซี่นะครับกองหน้าของโบโลญญาเนี่ยนะครับในสื่อเขาบอกว่าเป็นกองหน้าที่ยอดเยี่ยมมากนะครับและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ดูฟอร์มหลายครั้งโจชัวเซ็กซี่ของโบโลญญาเนี่ยนะครับตอบโจทย์ได้มากเขาเป็นผู้เล่นที่เหมาะสมสำหรับเอริก เทนฮาก แน่นอนครับทีมประเมินทีมดูทีมแมวมองของเทนฮากนั้นต่างตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าเขาสามารถแก้ปัญหาในการยิงประตูได้โจชัวเซ็กซี่นะครับคือเป้าหมายของ Manchester United แต่อย่างไรก็ตามอนาคตของเอริก เทนฮากยังคงน่าสงสัยว่าถ้าผลงานยังคงไม่ดีต่อเนื่องเขาอาจจะไม่ได้ใช้งานโจชัวเซ็กซี่เพราะจะถูกไล่ออกก่อนนะครับและอย่างหนึ่งเนี่ยแมนยูติดเงื่อนไขเพราะมาเซียลต้องผ่าสะโพก นะครับให้มันเป็น 100% อะไรสักอย่างของเขานะ นั่นก็หมายความว่ามันก็ไม่ได้เริ่มต้นจากการขายมาเซียออกไปการปิดดีลโจชัวเซ็กเซ่ จะปิดดีลในช่วงของซัมเมอร์นี้ได้เท่านั้นนะครับก็รอดูกันนะครับเพราะว่าหมดสัญญาหลายคนก็ต้องไปประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดาวรุ่งนะครับดาวรุ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยต้องยอมรับว่าวันนี้ปล่อยไป 6-7 คนละนะครับเป็นการยืมตัวไปแบบซื้อขาดก็ได้ไม่ซื้อขาดก็มี ทีนี้นะครับอามีอิบรากิมอฟ อามีอิบรากิมอฟนะครับนักเตะทางฝั่งซ้ายอ่ะนะครับอายุ15 ปี เป็นชาวรัสเซียนะ อามีอิบรากิมอฟนะครับเป็นแต่ว่าสัญชาติอังกฤษนะเล่นทีมชาติอังกฤษรุ่นยู15 ปีด้วยเพราะเด็ก15 ปีเนี่ยนะครับคือผมจะบอกว่าในข่าวนี้เขาพูดถึง Academy ของ Manchester United Academy ของ Manchester United ในวันนี้เนี่ยนะครับมีนักเตะเก่งๆเยอะหลายคนเลยนะ และที่สำคัญก็คือจุดยืน นักเตะเก่งๆเหล่านี้นะครับในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่าจริงๆแล้วนะครับนักเตะแต่ละคนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแอนโทนีเอลังกามาเตโควาซีดานอิกบาลพวกนี้ถูกขายออกไปหมดละ เป็นนักเตะที่เก่งนะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับแมนยูก็ยังคงมีเด็ก15 ปีที่ไล่ขึ้นมาที่แบบเก่งๆอยู่ด้วยเช่นกันหลายคนนะครับมีสตีฟเบลนะครับดาวรุ่ง4คนที่ยอดเยี่ยมอย่างเช่นเซียราซี่แจ็คเฟรชเชอร์ เจซี่เฟรดเจรันนะครับอาเมียนอิบรากิมอฟเนี่ยนะครับที่ผมพูดไปเมื่อกี้ คือนักเตะอายุน้อยๆเหล่านี้นะครับกำลังเติบโต ขึ้นทีมชุดใหญ่แมนยูได้อนาคต คือคนที่ดูแล Academy เนี่ยก็บอกนะว่าเราได้วางนะครับโครงสร้างการพัฒนาที่แคริงตันไว้แล้วนะครับและที่สำคัญก็คือการที่จะดึงนักเตะเก่งๆออกมาจากทีมอื่นเนี่ยนะครับมันก็ต้องมีแมวมองที่เก่งด้วยนะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของฮันนิบาลเบชบี้กันนะครับก็ไปเปิดตัวกับเซบีย่ามานะครับแต่เซบีย่าวันนั้นนี่โดนไอคิโรน่ายำเลยนะครับทีนี้ ในตัวของฮันนิบาลเบชบี้นะครับได้ลงในลาลิก้าเนี่ยก็ดูเป็นธรรมชาติมากเลยแต่เขาลงไปได้นาทีเดียวแล้วโดนใบเหลืองเลยนะครับทีนี้นะครับ ตัวของฮันนิบาลเมชบี้นะครับลงสนามไม่ถึง1นาทีเนี่ยโดนใบเหลืองเลยเพราะว่าทีมตามหลัง4ลูกนะครับโดนนำ 4-0 นะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับเกมมันจบที่ 4-1 นะครับก็หมายความว่าคือเขานักข่าวเขาเขียนว่าฮันนิบาลเมชบี้กลับมาอยู่ในสภาพสนามที่คุ้นเคยคือกลับมาเล่นฟุตบอลแบบสนุกแล้วก็มีความตั้งใจการเล่นมากนะครับไม่งั้นคงไม่โดนใบเหลืองง่ายๆอย่างนี้นะครับก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับการถูกปล่อยให้ยืมตัวเนี่ยได้เล่นฟุตบอลดีกว่านะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของซอบยานอาราบัตนะครับวันนี้เรื่องราวของเขานะครับกับเกมที่เสมอกับคองโก้1-1เนี่ยนะครับอาราบัตเนี่ยในเกมนี้เล่นได้ดีนะในสื่อต่างประเทศนะครับออกมาชื่นชมนะครับว่า อาราบัตเนี่ยนะครับยังคงโชว์ฟอร์มแกร่งในเกมทีมชาตินะครับเขาอายุ27ปีนะครับเขายืมตัวมาจากฟีออนะแต่สุดท้ายถ้าแมนยูไม่เซ็นขาดเนี่ยเขาก็แย่เหมือนกันนะคือไม่มีฟีออก็ไม่เอาอะ ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่าการเล่นให้กับทีมชาตินะครับมันดี เล่นให้กับทีมชาติมันดีและที่สำคัญก็คือตอนนี้โมร็อกโกมี4แต้มนะครับก็นำหน้าคองโก้นะครับ2แต้มคองโก้ก็คือทีมที่แพ้นะครับแพ้อาจจะเสมอกับ โมร็อกโกนะครับและที่สำคัญก็คือวันนี้นะครับโคบี้เมนูเนี่ย เล่นตำแหน่งหมายเลข6แล้วนะครับนั่นหมายความว่าการเซ็นสัญญากับอาราบัตกับ MANCHESTER UNITED ก็น่าจะยากนะครับก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของเลนนี่โยโรนะครับล่าสุดนะครับเมื่อคืนนี้ก็พูดในข่าวลิเวอร์พูลเหมือนกันนะครับเลนนี่โยโรนะครับ MANCHESTER UNITED เนี่ยนะครับยังคงเปิดการเจรจานะครับลิเวอร์พูลนะครับยังไม่ใช้เงินแน่ แต่ MANCHESTER UNITED นะครับอาจจะต้องใช้เงินจำนวนมากประมาณ60ล้านปอนด์ขึ้นไปเพราะว่าสโมสรลิวส์เนี่ยนะครับได้บอกทุกสโมสรที่สนใจแล้วว่า ในตลาดเดือนมกราคมนี้นะครับเขาไม่ต้องการที่จะขายนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวของโรโยยังอยู่ในแผนการนำทีมของลิวส์เขานะครับก็คือจะไปเซ็นสัญญาของเขาอะไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับก็จริงๆแล้วครับโยโรนี่นะมีค่าฉีกสัญญานะครับประมาณ60ล้านปอนด์นะครับหรือประมาณ70ล้านยูโรคือไอ้ตัวเลขเนี้ย MANCHESTER UNITED เนี่ยนะครับได้ทราบแล้วเพราะว่าเลกิปเนี่ยเขารายงานมาว่า จริงๆแล้ว Manchester United นะครับชอบมากสำหรับเดนิโยโรเมื่อไปดูฟอร์มการเล่นเหมือนไบเยิร์นมิวนิกนะครับก็รอดูกันแมนยูจะต้องใช้เงินฉีกสัญญาเขา60ล้านปอนด์อย่างต่ำนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอีวานโทนี่นะครับวันนี้นะครับน่าสนใจเลยนะ คืออีวานโทนี่เนี่ยนะครับแม้กระทั่งสแตนคาริมอร์ซึ่งไปดูฟอร์มการซ้อมของอีวานโทนี่เขาบอกเลยว่า อีวานโทนี่จะเป็นกองหน้าที่ perfect สำหรับทุกทีม อีวานโทนี่เก่งมาก อีวานโทนี่จะเป็นกองหน้าที่ perfect และยอดเยี่ยมนะครับในสื่อต่างประเทศเขาบอกกันว่านะ วันนี้นะครับ การเซ็นสัญญากับผู้เล่นที่มีราคาแพงอ่ะอีวานโทนี่ก็100 ล้านปอนด์ แต่อย่างไรก็ตามนะครับในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่าการเซ็นสัญญากับนักเตะอย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่ทำได้แต่ก็เสี่ยงนะครับเขาก็บอกกันว่าแมนยูคงไม่สามารถเซ็นสัญญากับอีวานโทนี่ได้ในวันนี้แต่สามารถเซ็นได้ในซัมเมอร์นี้นะครับเขาคือกองหน้าที่สมบูรณ์แบบนะครับก็รอดูกันต่อไปเพราะว่าดีลของ ตัวของนักเตะรายนี้นะครับเป็นนักเตะเนื้อหอมเลยนะครับอีวานโทนี่เชลซีเขาก็สนใจอาร์เซนอลด้วยรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของไบรอันบ๊อบบี้นะครับก็เป็นดีลที่เอริกเทนแฮกนี่อยากจะได้กองหน้าใหม่นะครับไม่รู้มองยังไงนะบ๊อบบี้มีสถิติการยิงประตูแค่13ประตู4แอสซิสต์จาก25เกมแค่นั้นเองนะครับ สโมสร Manchester United นะครับเอริกเทนแฮกต้องการไบรอันบ๊อบบี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับไบรอันบ๊อบบี้เนี่ยนะครับเห็นอย่างนี้ก็แพงนะครับเพราะว่าแจ็คนะครับตั้งค่าฉีกสัญญาเขาไว้แพงมากนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในสื่อเนี่ยเขาบอกว่าเอริกเทนแฮกนะครับยืนยันแล้วว่าเขาต้องการเซ็นสัญญากับไบรอันบ๊อบบี้นะครับก็บ๊อบบี้ไม่อยากมาแมนยูผมก็บอกไปหลายรอบแล้วว่าเขาอยากอยู่ที่อัมสเตอร์ดัมต่อประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมาร์ตินซูบิเมนี่นะครับอันนี้น่าสนใจมากเพราะว่าเป็นกองกลางคลาสสิกที่อาร์เซนอลตามมาหลายปีเลยนะครับ สโมสร Manchester United นะครับเตรียมไปอีกระดับหนึ่งนะครับในการเซ็นสัญญากับ มาร์ตินซูบิเมนี่และเขาจะเป็นคู่แข่งสำคัญของอาร์เซนอลนะครับ เป็นที่รู้กันนะครับว่ามาร์ตินซูบิเมนี่นะครับกลายเป็นนักเตะที่ มิเคลอาร์เตต้าเนี่ยนะครับต้องการเซ็นสัญญาด้วยแต่อย่างไรก็ตามนะครับอาร์เซนอลก็มี playmaker แล้วเขาอยากได้กองกลางระดับท็อปอีกคนนึงนะครับนักข่าวอย่างดีโจนเขาเลยบอกว่าจริงๆแล้วนะครับ Manchester United นะครับก็ไปดูฟอร์มนักเตะรายนี้เหมือนกับอาร์เซนอลนั่นแหละ ในรายการ Give Me Sport เมื่อคืนเขาก็เลยบอกว่า จริงๆนะครับซูบิเมนี่กับ Manchester United นะครับ มีความเคลื่อนไหวในซัมเมอร์นี้มีโอกาสมีความเคลื่อนไหวในซัมเมอร์นี้เพราะว่าพูดกันแบบตามตรงการไปดูฟอร์มมาร์ตินซูบิเมนี่นะครับเป็นกองกลางที่สามารถยกระดับทีมได้ไปอีกระดับหนึ่งและนี่คือเนื้อหาสำคัญที่ ซูบิเมนี่สามารถอัปเกรดแดนกลางแมนยูได้นะครับก็รอดูกันนะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้กันไปเลยนะครับเป็นเรื่องราวของลาซา ซามาซิสนะครับลาซาซามาซิสคือใครนะครับก็เป็นกองกลางตัวรุกนะครับปีกซ้ายของอูดิเนเซ่วัย 21 ปีนะครับก็จริงๆนะครับทีมชาติเซอร์เบียนะครับทีมชาติเซอร์เบียนะ เด็กหนุ่มรายนี้นะครับเป็นเด็กหนุ่มที่ Manchester United นะครับสนใจกองกลางของอูดิมาระยะหนึ่งนะครับเมื่อก่อนเขาเคยอยู่กับไบรตันนะไปขอไปนะครับไบรตันก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่สนใจซามาซิสด้วยเช่นกันนะครับเขาเองนะครับตัวของซามาซิสเองเนี่ยตามรายงานจากกาซตาเดโรสปอร์ตหน้า 20 เนี่ย เขาบอกเลยว่านาโปลีเนี่ยนะครับก็จับตาดูความเคลื่อนไหวของซาลาซิสเหมือนกันเพราะเป็นเด็กหนุ่มที่เก่งมากๆนะครับแล้วที่สำคัญคือสถิติการเล่นฟุตบอลของเขาเนี่ยนะครับน่าประทับใจคือถ้ามีซาลาซิสเนี่ยทีมชนะ 60% นะครับค่าฉีกสัญญาเนี่ยนะครับประมาณ25ล้านยูโรแพงไม่แพงเลยนะก็รอดูกันนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของ Manchester United นะครับในเช้าวันนี้นะครับผมฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ